สวัสดีค่ะทุกคน ฝนตก เห็นฝนไหม อันนี้อุ๋ยก็พาพามาข้างนอกนะคะ พาน้องกิจมาเดินเล่น แล้วก็จะได้นอนด้วยนะ เราไปดูว่าเราเดินไปเนี่ยคริสโตเฟอร์จะนอนหรือเปล่านะคะ นี่ดูนกดูนก ดูสิคะ เนี่ยเขาเรียกว่า acorn ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร เต็มพื้นเลยค่ะทุกคน เต็มพื้นเลย หล่นลงมาเต็ม อันนี้คือต้นมันนะคะ ต้น อันนี้คือลูกมัน อันนี้คือลูกมัน อุ้ยดูสิต้นนั้นก็มี อันนั้นอันนั้นก็ต้นมันนะคะ ไปดูคริสโตเฟอร์กัน สวัสดีครับคริสโตเฟอร์ใส่เสื้อกี่ชั้นคริสโตเฟอร์นะคะ ใส่เสื้อแจ็คเก็ต ใส่ผ้าพันคอ ใส่หมวก แล้วก็เสื้อกันหนาวเป็น jumper นะคะ แล้วก็เสื้อเสื้อเสื้อแขนยาวอีกตัวหนึ่งก็เป็นสามสามชั้น <laughs> มือมีผ้าห่มด้วยนะ จริงๆมันต้องมีแบบว่าเป็นพลาสติกคลุมเนาะ แต่พลาสติกของเรามันหายนะคะ เราก็เลยไม่ทำ ดูสายตาก็ใกล้จะหลับแล้วนะคะ พี่น้องทุกคนค่ะ ไปเดินไปด้วยกันน้องเขาขึ้น ฝนตกค่ะ นี่คือฝนตกนะคะ เรายังไปต่อค่ะทุกคนค่ะ เราจะไปต่อกันนะคะ ไปดู ช่วงนี้อากาศเย็นค่ะทุกคน ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศานี่แหละนะ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเย็นไหมก็ไปเปิดแอร์นะคะ ที่ สิบสอง องศา แล้วก็ไปนั่ง <laughs> พร้อมกับตอนนี้มีฝนด้วยทุกคนก็นะคะ ฝนนะคะ แล้วก็ลมด้วยนะคะ อืม ชีวิตอันแสนเรียบง่ายของเมียฝรั่งบ้านนอกอย่างอีฉัน บักกี้ของเรา ไปกัน ไปกันเลย ช่วงนี้ต้นไม้ก็ไปหมดแล้วค่ะทุกคน ลงใบไม่มีแล้วนะคะ เราจะไม่เดินผ่านขี้โคลนตรงนี้นะคะ เราจะไปทางนี้ค่ะอิวโอ้ยทุกคนค่ะ เย็นมือมากเลยค่ะ มือเย็นมาก มือเย็นมาก เราไปไม่ไกลหรอก เราก็จะกลับบ้านนี่แหละ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เราก็จะกลับ คริสโตเฟอร์คงหลับพอดีนะคะ ว้าวผ้าห่มไปแล้ว ผ้าห่มไปแล้ว ผ้าห่มไปแล้ว หลับแล้วนะคะทุกคน อุ้ยลืม <laughs> ลืมตา หลับแล้ว อันนี้แดด แดดออกมานิดนึงค่ะ แล้วก็ฝนก็หายไปแล้วนะคะ ฝนมาประมาณห้านาทีค่ะ ห้านาทีตอนนี้เรากำลังเดินกลับนะคะ เฮ้ยแดดออกกำลังดีเลยเนาะ น่าจะไปต่อเนาะ กลับบ้านดีกว่า ไปทำงานบ้าน อุ้ยดูลูกค่ะทุกคน อุ้ยดูลูกกินน้ำ ลูกกินน้ำสวยมาก ลูกกินน้ำสวยมาก สองอันนะหนึ่งแล้วก็สองนะคะ เฮ้ย สามมั้งอ่ะ สองอันสองอันว้าวสวยมากเลยชัดมากเลย มีรถมาด้วย รถนี้ก่อน ว้าว เดี๋ยวเราโอ้ย นั่นมันมันเจอรถมาถึงตรงนี้นะคะทุกคนสวยเนาะ สวยมากเลยเนาะ สวยมากเลย นี่คือภาพเต็มๆค่ะทุกคน ลุงกินน้ำ